การตั้งค่าไทเกอร์โดรนเบื้องต้น เมื่อต้องการตั้งค่าไทเกอร์โดรนให้กดไปยังรูปเฟือง เพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่า เมื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่าแล้ว ให้ไปยังการตั้งค่าพื้นฐานเป็นอันดับแรก เพื่อให้ง่ายต่อการตั้งค่าอย่างอื่นตามไปด้วย เพราะในการตั้งค่าพื้นฐานจะสามารถเลือกภาษาการใช้งานได้สองภาษาคือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เมื่อเลือกภาษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาตั้งค่าหน่วยวัดต่างๆ โดยมีหน่วยวัดคือปริมาตร ความเร็ว ระยะ และพื้นที่สามารถตั้งค่าตามที่ต้องการได้เลย เมื่อทำการตั้งค่าพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปยังการตั้งค่าตัวโดรน การตั้งค่าโดรนจะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อ เรดาร์ แบตเตอรี่โดรน ตั้งค่าการบินเริ่มต้น และตั้งค่าความปลอดภัย โดยการตั้งค่าหัวข้อที่ หนึ่ง คือการตั้งค่าเรดาร์ โอ ดี เอส คือการตั้งค่าเริ่มต้นของเรดาร์กันชน สามารถตั้งค่าเปิดปิด พร้อมกำหนดระยะแจ้งเตือน และระยะเบรกเมื่อตรวจพบสิ่งกีดขวาง Terrain คือการตั้งค่าระบบรักษาความสูง สามารถตั้งค่าเปิดปิดและเลือกโหมดการบินไต่ระดับให้เหมาะสมแต่ละพื้นที่ โดยโหมดพืชไร่เหมาะสำหรับอ้อยหรือข้าวโพด ส่วนโหมดพื้นราบเหมาะสำหรับข้าว เมื่อตั้งค่าเรดาร์เรียบร้อยแล้ว ให้ไปยังการตั้งค่าแบตเตอรี่ จะแสดงข้อมูลแรงดันไฟฟ้า รอบชาร์จ และรหัสของแบตเตอรี่ก้อนที่กำลังใช้งาน และสามารถกำหนดปริมาณแบตเตอรี่ที่ต้องการแจ้งเตือนได้ การตั้งค่าการบินเริ่มต้น คือการตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับทุกโหมดการบิน จะแบ่งเป็นสองหัวข้อคือการตั้งค่าพื้นฐานและการตั้งค่าอัตโนมัติ การตั้งค่าพื้นฐานให้ตั้งค่าความเร็วกลับบ้าน และความสูงกลับบ้านแบบอัตโนมัติ ให้ตั้งค่าตามความเหมาะสมต่อพื้นที่การทำงาน ส่วนการตั้งค่าอัตโนมัติ เป็นการตั้งค่าการฉีดพ่นเริ่มต้นสำหรับสร้างแผนการบินอัตโนมัติ โดยสามารถตั้งค่าปริมาณยาต่อพื้นที่หรือการตั้งค่าปริมาณยาลิตรต่อไร่ ขนาดของละอองน้ำสามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับ เลือกจุดน้ำหมด โหมดนี้จะเป็นโหมดช่วยไม่ให้โดรนน้ำหมดที่ปลายนาหรือแผนการบินได้ หัวข้อเมื่อจบกลุ่มคือกำหนดการทำงานของโดรนว่าจะเบรกหรือกลับบ้านอัตโนมัติเมื่อบินทำงานฉีดพ่นแต่ละกลุ่มเสร็จ การตั้งค่าความเร็วเข้าแผน และสุดท้ายคือความสูงก่อนเข้าแผนการบิน การตั้งค่าความปลอดภัย คือการตั้งค่าโดรนกรณีที่เกิดปัญหาขณะกำลังบินทำงาน ซึ่งมีทั้งหมด สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง คือการตั้งค่าเมื่อโดรนสัญญาณขาดหาย ไม่สามารถควบคุมโดรนได้ในโหมดอัตโนมัติ ข้อที่ สอง คือการตั้งค่าเมื่อโดรนสัญญาณขาดหาย ไม่สามารถควบคุมโดรนได้ในโหมดแมนนวล ข้อที่ สาม คือการตั้งค่าเมื่อโดรนตรวจพบการทำงานผิดปกติของระบบรักษาความสูงหรือระบบเซ็นเซอร์พื้น